จะอัดวิดีโอให้ค่ะ
บอกที่เขาเดินมาเลยพี่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานเราหน่อยเร็ว
และหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมโหวตค่ะ
ชื่ออะไรคะ
Popular Vote นะคะ สุดยอดขวัญใจฟาร์มท่าจะหลุงนะคะ เดี๋ยว
อ่ะ เฮามักผู้ใดเฮากับเขียนชื่อผู้นั้นด้วยค่ะนะ คนที่เรารักคนที่เราชอบนะคะ ใครจะเป็นขวัญใจชาวท่าจะหลุงนะคะ วันนี้รู้กันนะคะอ่ะ อ่ะ อ่ะสำหรับคนที่ได้ใบ เราก็เขียนชื่อเพื่อนนะคะส่งใส่กล่องนะคะ ลำดับต่อไป พี่บวยนะคะ น้องมาร์คนะคะภาคตะวันตกนะคะนำทีมโดยพี่วุฒิ พี่วุฒิสมานวงศ์นะคะ มาเดินทางมาจากภาคตะวันตกเลยนะคะ แล้วก็มีน้องนุ่น
โครงการฮักแพงเบิ่งแงงกันนะคะ เพื่อให้ผู้บริหารค่ะ พบปะ พูดคุยทำกิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากเพื่อนพนักงานทุกท่านค่ะ
พูดได้พูดได้พูดได้ครับพูดได้
ที่มันทำอย่างเงี้ยที่มันทำอย่างเงี้ย ลิงเออคิงชื่อ
โอ้โห สุดยอดเลยกิฟสุดยอดเลยกิฟ
ครับตาดำๆมีอะไรอีกตัวใหญ่ตาดำ
ให้วัตถุดิบ สามอย่างต่อทีม
มีกะปิด้วยเหรอครับ แต่พี่จะกินยังไงอ่ะ ว้าว
เชิญรับประทานอาหารได้เลยนะครับ ที่พี่ๆ อายอดชื่อเนาะเป็น popular vote คนที่คนดีคนเก่งแล้วก็คนที่ ที่พี่รัก ใน ใครครับท่านไหนครับยกมือหน่อยครับผม
หน่วยงานผสมใช่ไหม
หน่วยงานผสมนะครับผม เป็นผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดในฟาร์มนี้นะครับทั้งหมด
ผมชื่อภูมิแก้วประโทครับหน่วยงานร้องทุกข์ครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนโคราชครับ
อำเภอไหนครับ
อำเภอโชคชัยครับ
อำเภอโชคชัย
ครับภรรยาไอ้ภรรยาขอนแก่นครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนครับที่โหวตให้คะแนน กิจกรรมวันนี้ ดีครับ ได้รู้รักรู้สามัคคีแบบพี่น้องกันอยู่แบบพี่น้องอยู่แบบความรักความห่วงใย อยากให้จัดอีกครับถ้ามีโอกาส ให้จัดอีกครับ
โอเคครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ภูมิด้วยนะครับ
เป็นวันคล้ายวันเกิดตัวแทนนะครับ ผู้บริหารมีพี่เอนะครับ มีพี่หนูนะครับ พี่วุฒินะครับ แล้วก็ผู้จัดการศักดิ์นะครับ
Happy birthday to
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
ก็มอบเค้กให้กันนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยกัน
มีความสุขมากๆนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ขอบคุณครับ
สั้นๆได้ไหมคะ
ของทีมงานท่าจะหลุงครับ
ระหว่างรอทีมงานเนาะเดี๋ยว